หกสูงกินเทอร์โบวิ่งรอมาแล้วครับท่านผู้ชม
เอาเลยครับยังดูไม่ออกยังบอกไม่ได้ว่าใครจะไปใครจะอยู่ตอนนี้เพราะว่าเพชรร่องเสียวจะเสียวสมชื่อหรือไม่เจอใครไม่เจอกันมาเจอกับพยัคฆ์ร้ายจากสุรินทร์ช้างใหญ่พยัคฆ์ร้ายจากลำน้ำมูลสีขาวกุดมาลุ้นที่ว่ากับเพชรร่องเสียวใครจะไปใครจะอยู่กับเที่ยวนี้เอาละเว้ยเอาละว่าทั้งสองลำแล้วเปิดผายหงายมือใส่กันมาชนิดที่ว่าตาต่อตาฟันต่อฟันหัวต่อหัวท้ายต่อท้ายผายต่อไปหัวเริ่มใส่ท้ายเริ่มแตกแล้วหัวเริ่มใส่ท้ายเริ่มแตกแล้วหัวเริ่มเคาะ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 เริ่มเคาะเทพศักดิ์สิทธิ์พยายามฉีกตัวนี้มาหนีมาหนีมาหนีมาเทพศักดิ์สิทธิ์เพชรร่องเสียวปวดวี่อีมาแล้
มาถึงเส้นนี้ทีไรหัวใจจะไหวท่านผู้ชมว่ายังไงเพชรร่องเสียวเพชรร่องเสียวพยายามเคาะเคาะพยายามเคาะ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 พยายามไม่เรือสะเดือสะเดือเพื่อเตือนลูกเรือว่าเรือจะหลุดแล้วนะเรือจะหลุดแล้วเริ่มเบียดขึ้นมาเริ่มเบียดขึ้นมาเทพศักดิ์สิทธิ์เริ่มเบียดนี่เริ่มศักดิ์สิทธิ์เริ่มเบียดนี่เริ่มเบียดนี่เพชรร่องเสียวเริ่มเบียดจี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 มาติดติดท่านผู้ชม
ว
เอาละครับท่านผู้ชมที่มัน150 เมตรจะเข้าสู่เส้นชัยตอนนี้โอ้โหไขแรงนี้อยู่เทพศักดิ์สิทธิ์เอาแล้วเริ่มจะโค้งแล้วเทพศักดิ์สิทธิ์อยู่เพชรร่องเสียวเมื่อกี้ไหลออกแล้วไม่มีใครจะไปใส่กันมาแล้วครับท่านผู้ชม
เอาเลยครับยังดูไม่ออกยังบอกไม่ได้ว่าเขาจะไปจะอยู่ตอนนี้เพชรร่องเสียวไม่ยอมง่ายๆเลยทีเดียวเพราะว่าเทพศักดิ์สิทธิ์ก็หนีก็จะหนีไม่ได้เพราะเพชรร่องเสียวอัดแหลงแสงมาอัดแหลงแสงมาเพชรร่องเสียวพยายามเหยียบแหลง
เอา
เทพศักดิ์สิทธิ์ว่ายังไงเอาละเว้ยเอาละว่าเพชรร่องเสียวเทพศักดิ์สิทธิ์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 อ้าว
สุดท้ายก็
รัว
เข้าเส้นชัย
เอาเส้น ปาดบ่ธรรมดาบ่ธรรมดา สีแดงเป็นเรือเทพศักดิ์สิทธิ์เป็นฝ่ายชนะครับ
โอ้โหถือว่าเฉือนกันนิดเดียวท่านผู้ชม นี่แหละครับความมัน